สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ทางอู่มีรถเข้ามาใหม่นะคะ ก็กำลังประกอบนะคะ เตรียมที่จะลองสตาร์ทวิ่งดูนะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจรถดัมรุ่นไหนนะคะ ก็ทักมาสอบถามนะคะ โทรมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรของอู่หรรษาของเรานะคะ 0813619239 0892778549 นะคะ สถานที่ตั้งของอู่ก็อยู่แถวทางพาดอำเภอชุมพลบุรีนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ หรือจะจับมาทางไมแมปแผนที่ได้เลยนะคะ อู่หรรษาของเรานะคะ วันนี้นะคะก็มีรถเข้ามาใหม่นะคะ เป็นคันที่อยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นหัวเมก้าหัวแคปนะคะ เครื่องมาคู่ตัวของคันนี้คือเครื่อง Jo7e ค่ะ เป็นคัสซีนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้มาสภาพยังไงบ้างนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถรุ่นนี้เครื่องตัวนี้อยู่ก็แวะมาดูตัวจริงนะคะ มาคุยกันได้ที่อู่หรรษาของเราเลยนะคะ หัวเดิมๆทั้งคันมาเป็นสีขาวล้วนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็กันชนมาใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ คันนี้ไม่มีโครเมียมชุดแต่งมานะคะ แต่ว่าหัวดูสภาพสวยนะคะ สีขาวล้วนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคอนโซลกันบ้างนะคะ คอนโซลหน้านะคะ มาสภาพนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเอาหัวลงเดี๋ยวจะพาชมอีกครั้งหนึ่งเรามาดูเครื่องยนต์นะคะ ตอนนี้ก็สตาร์ทแล้วนะคะ ก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะคะ ก็เป็นเครื่อง Jo7e นะคะ มาสภาพนี้นะคะ สภาพนอกนะคะ โฟมกันความร้อนใต้หัวเก๋งนะคะ ยังดูอยู่ใช้งานได้ปกตินะคะ ยังดูสวยอยู่นะคะ คันนี้เป็นคัสซีเรียวปลายนะคะ ความยาวประมาณ 5 เมตรกว่าถึง 6 เมตรได้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมสภาพคัสซีกันนะคะ เขาท้ายมาแบบนี้เลยค่ะ ถังน้ำมันคันนี้มาสวยเลยนะคะ มาเป็นถังนี้เลยนะคะ เฮ้ยเอาหัวลง ถ้าใครมองหาอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่รีบเลยนะคะ ยังว่างนะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีหัวเมกาฮิโน่เมกานะคะ เครื่อง Jo7e มาลง1คันนะคะ คันนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาดูสินค้าตัวจริง มาคุยราคา อะไรแต่งแบบไหนนะคะ มาทักมาดูได้นะคะ ที่อู่ของเราเลยนะคะ เสียงเครื่องยนต์นะคะอันนี้คือสตาร์ทแล้วนะคะ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยนะคะ ดูสภาพหัวข้างหลังกันบ้างค่ะ ลุงขับไปไหวเลยบอก รถมาสภาพสวยๆเลยนะคะ ถ้าสนใจมาดูได้เลยนะคะ คันนี้ยังโสดเลยนะคะ ถ้าสนใจรีบเลยนะคะ เครื่องตัวนี้มีมาไม่เยอะนะคะ มีมาคันนึงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ มาดูรถสั่งสเปค คุยราคากันได้โดยตรงที่อู่เลยนะคะ ทางอู่ยินดีต้อนรับลูกค้านะคะ ทุกท่านนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ รถมาใหม่นะคะ หัวเมกา Jo7e ค่ะ คันนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้ารถมาลงใหม่หรือว่ารถที่จะออกนะคะ ส่งมอบให้ลูกค้าก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว สวัสดีทุกท่านนะคะ